ถังถังมีของหมู่บ้านอยู่ตัวนั้นแต่เขากระจกมันทุบไว้แต่ผมไม่อยู่ที่บ้านอยู่ผมวิ่งเข้ามาเอา
ไม่มีแถวเนี้ยเขาตั้งไว้เต็มเลยแต่มันเอาไม่
ถังหมู่บ้านเขาล็อก
เยอะๆอย่างเงี้ยนะ
ไม่มีเคมี
ไม่มีเคมี
ไม่แถวแถวนี้มีเยอะไปนั่นน่ะเขาตั้งไว้ตามเสาไฟฟ้าเนี่ย แต่ว่ามันถ้ามันเยอะเกินมันจะฉีดอยู่ไหมล่ะ
ตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ รถยนต์ ลุกลาม ไปใน ตัวอาคาร เหตุเกิดซอยร่มเกล้า ห้าสิบแปด เจ้าหน้าที่ อยู่ระหว่าง ใช้น้ำ สามารถ ควบคุมได้ อยู่ในวงจำกัด ธนาคาร พาณิชย์ สามชั้น พาณิชย์สามชั้น ร่มเกล้า หนึ่งผู้ควบคุม